โล what's up guys อยู่กับผม เจ เอ็กซ์ วัน วัน นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship นะครับ อยู่ในกับเรืออังกฤษ HMS Glasgow Type ยี่สิบหก เป็นฟริเกตของอังกฤษนั่นเองที่สุดเฟี้ยวเลยฟริเกตในเกมนี้เฟี้ยวทุกลำนะครับ ก็อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาติดลายนี้ด้วย ลายที่ผมจัดการมาก็คือเจ้า Berserker แล้วก็ธงหมาป่าทะเลนะ แล้วก็ให้ครบให้คุ้มราคาซะหน่อยนะ แล้วก็ติดเป็นของฟรีแล้วกันนะ เป็นไฮคอจรวดเกาหลีแบบ buff สุดๆเลย น่าจะโดน nerf ตอนตอน season หน้านะ คิดว่าอย่างนั้นนะฮะ มันแรงเกินไป <laughs> โอเค แล้วก็ติดเป็นอาร์เทมิสนะครับนะอาร์เทมิสสอง burst แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ยิง missile สนับสนุนจัวอิงแปดแล้วก็ โอ เอส ยู สามสิบห้า เค เซตนี้แหละว่าผมจะเอาใครลงบ้างนะครับ และอาจจะเปลี่ยนเป็นเจ้า missile Red Shark ที่ไม่สามารถปล่อย flare ดักได้ หรือมันปล่อยดักได้วะ แต่ผมไม่เห็นมีใครดักได้สักคนเลยนะสำหรับเจ้า missile ตอนนี้ แต่กว่ามันจะถึงศัตรูก็นานอยู่เหมือนกันนะ <laughs> โอเค แล้วก็อีกอันนึงเป็น วาย เจ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ วาย เจ สิบสอง เอ ถ้าได้เล่นอันไหนก็ไปดูในคลิปกันว่าได้เล่นกี่อันนะฮะ จะตัดให้สั้นที่สุดเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อกันสำหรับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ พี่บอลติดโควิดตอนนี้ก็เจ็บคอมากเลยใช้เสียงเยอะมากเลยใช้สองชั่วโมงกว่ายังไงก็ไว้เจอกันฮะ ไปดู gameplay กันดีกว่า ไปฮะ โชคดี เจอปืนไม่ใช่ ไปดูกัน <laughs> ไปครับ เรือพาร์ทบางจางใช่ใช่หวัดดีเพื่อน love flare สิเพื่อน love เพื่อน love ทำไมไม่ flare ล่ะ เพื่อน love รู้ไหมว่ามันไม่แฟร์มันทำให้ฉันเจ็บนะเพื่อน love ขอโทษนะเพื่อน love ที่ฉันรุนแรงกันนะเอาเพื่อน love เกิดข้างๆเลยเพื่อน love เพื่อน love อย่าทำลายฮอฉันสิ ฉันมาด้วยความเป็นมิตรนะเพื่อน love สวัสดีเพื่อน love ว้ายโดนหลอกแล้วแหละนายอ่ะแม่งชนกูเลยโคตรชั่วเลย <laughs> มันมันบันไซผมครับเพื่อนๆผมจะเดินเรือไงไม่ให้ตายเนี่ยจริงๆมันน่ามีปุ่มเรียกฮอกลับอะเนาะกอดคอฟยังน่าเล่นเหมือนเดิมฮะถือว่าฮาปูนมีข้อดีกว่าเบซิตี้ฮะตรงนี้แหละฮะโดนหลอกแล้วนายอ่ะ
นายมีดีที่ตอเราก็มีปืนใหญ่ที่ดีกว่านายอ่ะเออ โอ้เราไม่ตายง่ายหรอกนี่เก็บสามนะฮะชีวิตนี้ เก็บสามลำมาครับเพื่อนๆใครจะเก่งเข้ามา เดี๋ยวเลือดแปดหมื่นไล่เก็บโชว์เลย นี่ตรงนี้ เธอคือใคร คนนั้นหรือเปล่า อุ้ยข้างหลังเข้า อุ๊บเอาอีกแล้วเอ้าชิบหายแล้วกดผิด งานเข้าครับเพื่อนๆ เลือดเท่านี้จะสู้เขาไหวไหม จะเก็บสี่ไหมหรือว่าโดนเขาเก็บ จะเก็บสี่ไหม เก็บสี่ไหมเก็บสี่ครับผมโอ้โหเป็นไงล่ะผมเก็บไปสี่ลำอย่างเฟี้ยว ชื่ออะไรในโมเดิร์น ชื่อ Bon Ball ฮะ เกมในคอมฮะเกมในคอม เกมมือถือที่เล่นในคอม มัน cross platform กันอ้าว สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำแต้มไว้ทั้งสองเรือเลยนะเผื่อได้ใช้ เอาอย่างนี้ผมก็ชนะแล้วสิชนะใส่ด้วย เสร็จฉันแหละหมดตี้ฉันชนะเลย อ้าว โบนัสทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบห้าอันนี้ได้แต้มไหม อันนี้ได้แค่แต้มกิจกรรมเหรอ เอ้าผมไม่ได้ไอ้แท่งๆเหรอไอ้โดนอะ ทำไมผมไม่ได้โดนอะ ลายนี้เติมเก้าร้อยกว่าบาทนะฮะแปดร้อยกว่าบาทใครเติมแล้วบ้างครับอันนี้ แล้วก็ธงด้วยนี่ธงธง โชว์ธงโชว์ธง สรรหาเติมด้วยนะ ของมันต้องมีเพื่อนบอกไว้ <laughs> นายไม่รอดหรอกโอเซ็ก โอ้โหเสียง hypersonic เมื่อกี้มันคืออะไร ไม่มีการ spot ด้านซ้ายเกิดขึ้น ศัตรูที่หายตัวได้แบบนี้อันตรายยิ่งนัก คำนวณวิธีการยิงและปล่อย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มอมอไปสามนัด ยิงซ้ำอีกสามนัด อ้าว อ้าว ฉันกดผิด อ่าแล้วทำไมอ่ะทำไมต้องมาเหยียบเบียดกันอ่ะ ไม่นะ มันหนีไปได้เลยเพื่อนๆ ใครวะเนี่ย อะไรของมึง เหรอ คอมไม่ไหวเปล่า เรือบางมาก ใช่ใช่ต้องเล่นดีๆนะ เรือบางมาก โอ้นี่มันแก๊งการ์ดโกนี่หว่า เพิ่งเห็นนะเนี่ย มันจะแอบเอาแกนิกเซอร์ไพรส์ผมปะวะ ลำเนี้ย นั่นไง ผมว่ามันเอาแกนิกเซอร์ไพรส์ผมแน่เลย เรียบร้อยผมเก็บยกตี้เลยครับ ตี้ใครเนี่ย ตี้ใครเนี่ย โอเค ชับชับชับ ร้อยห้าสิบห้ามอส่งไป ร้อยห้าห้ามอมอส่งไป ยิงฮะไฮคอไปครับ สองลูกประกบกัน แล้ว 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 จิ้มลงน้ำไปทีหนึ่ง โอ้โห โอ้โห อุ้ย กูไม่กดดูวิวยูเคลียร์แล้ว ไปปะล่ะ ไปปะล่ะ เดินทางไปแล้ว เดินทางไปแล้ว สอยฮอ สอยฮอ โห ดูว่าสอยฮอ ไป หาปูนไป หาปูนพุ่งไป พุ่งไปลูก พุ่งไป เข้าเต็มเต็มกลางเรือครับ เป็นการเล่นที่ตื่นเต้นมากนะฮะ ไปเลยลูก สวัสดีครับลิเลนแล้วไงต่อลิเลนแล้วไงต่อ ลิเลนแล้วไงต่อล่ะ ไลเลนไลเลนแล้วไงต่อวะฮะ ใส่เดี่ยวกับอัวปะวะฮะ มาดิวะมาดิวะ โอ้โหนึกว่าแน่ พอดีดิถามแปลกๆ อยากจะฆ่าฉันก็ขับเรือออกมา โดนยิงตูดแน่ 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 โดนแน่แน่ โดนแล้วเป็นไงล่ะ ของจริง เอ้ย You die. You ตาย โอ้ว้าว You die. ขอโทษกว่านี้ได้ไหมครับ ขอโทษกว่านี้ได้ไหมครับ อยากเจอโหดอีกครับ คิดผิดแล้วที่นายเอาปืนใหญ่อ่า สิ่งที่นายกำลังจะเจอกำลังเจอกับมัจจุราช ฉันคือมัจจุราชในเงามืดของเจ้า
ใครเสือกกับฉันวะน่ะฉันเกือบตาย ฉันมีคนแจมว่ะ อ่าเหยาเหยาได้เลยเหยา เคยกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไหมนอน ยิงอ้วเหรอฮะยิงอ้วเหรอ ยิงอ้วเหรอฮะ ไอเหยา ขับเรือหนีอ้วทำไมวะ เจ้าช่วยขับเรือหนีอ้วทำไมวะฮะ ฮะ ขับเรือหนีอ้วทำไม ฮะ ฮะ รู้จักไหมแก๊งมาเฟียคนไทยอ่ะเฮ้ย เอ็กห้าเอ็ดแล้วไงวะ เอ็กห้าเอ็ดแล้วอ้วกกลัวฮะ ไอ้เหยาเล่นทีเผลอว่ะ ว้าว มีคนอยากเข้ามาปาร์ตี้ด้วย ถอยมา เล่นต้องเล่นแบบมีแผนหน่อย โอ้ไอเหยา เข้าไปสู้กับไอเหยาเลย แล้วไม่รอแผนเหยาเลยอ่ะโอ้เราต้องมีแผนที่เราเล่นน่ะ นี่มันต้องเล่นแผนอย่างงี้ โอ้ จบสวย ตำนานก็โดนผมเก็บอะครับ ตำนานก็โดนผมเก็บตำนานก็โดนผมเก็บ <laughs> เจอนายแล้ว เหลือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ ฉันเจอนายไล่สอง เอ้า ใจเย็นดิค่อยๆคุยกัน ค่อยๆคุยกันก็ได้ <laughs> นี่ถ้าคุณเติมเงินซื้อเรือเกาหลีไปเนี่ย คุณจะได้ผลลัพธ์จากเรือฟรีแบบนี้นะครับ
โหเล่นเล่นทั้งทีก็อย่างเงี้ย ลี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  เล่นทีก็เจอดับบอทอ่ะ ดีครับสวัสดีครับใช่เมื่อกี้ระบายอารมณ์ โอ้ ว้าว ว้าว easy ว้าว ว้าว easy อุ้ยมันมีเรือดำน้ำ โอ้มึงจะชนกูทำไมแล้วไอ้ห่าเอ้ย เหลือที่ให้พี่บ้างได้ไหมล่ะ Easy easy ไม่กล้าโผล่เลย easy ฉันไม่สนหรอกฉันสนคันหลัง ฉันสนลำนู่นโอ้ยจะดันทำไมเนี่ย อ้าวอ้าวได้ดิได้ดิไอไอ ไอทามดันแม่งออกไปดิไอเฮียนี่แม่งดันมา กวนต้องตีนใช่ไหม กวนตีนมีรางวัลให้ เอาแม่งดันแม่งออกไปดิ กวนตีนใช่ไหมฮะ กวนตีนใช่ไหมกูดันให้มา กูดันออกให้มา อยากดันใช่ไหม อยากดันเดี๋ยวดันให้มา กูไม่เล่นเกมแล้วกูดันแม่งเลย มึงจะเอาใช่ไหมฮะ มึงจะเอาใช่ไหม เออ ดันกูเนี่ย ไม่ให้กูไม่ให้ออก กูให้มึงเข้าเอายิงมันดิมึงรออะไรล่ะกูดันให้แล้วมึงยิงดิ ไอ้กวนตีนใช่ไหมล่ะ ดันแม่งออก ไม่ให้แม่งเข้า <laughs> กวนตีน ไอ้ห่า จบ Easy Easy บอก Easy กับเราเว้ย Easy Easy <laughs> ใช่ไหม ไอ้ทามทามหลบมาเดี๋ยวพี่จัดการเองน้อง Easy ใช่ไหม แหมมันหนีว่ะโถเอ้ยทามฆ่ามันดิ แหม easy easy ฮะ แม่ง รายงานไม่มีเสียดาย สำหรับวันนี้ Bon Ball ก็ขอระบายไข้เพียงเท่านี้เจ็บคอมากเลยครับ Bon Ball บอกบอกได้คำเดียว Bon Ball เจ็บคอมาก <laughs> พบกันใหม่ทุกคนโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ